สวัสดีครับ ผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ครับ วันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha New Nmax นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า คันนี้นะครับมีการติดตั้งอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ อ่า ในส่วนแรกนะครับเป็นการติดตั้งชุดยกสไลด์ชิลนะครับ อันนี้เป็นแบบ ใส่กระจกทรง อาร์ สาม แบบขาสั้นนะครับ แล้วก็มีการ เปลี่ยนเป็นน็อตชุดน็อตสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ชิวหน้านะครับ อ่านี่นะครับ ถัดมานะครับก็ในส่วนของ ตรงเบ้ากระจกเดิมก็ใส่น็อตกระจกสแตนเลสของที่ร้านนะครับ เป็นแบบยาวนะครับ สามารถใส่พวกที่ยึดมือถือหรือ อ่าพวกบาร์แบบขาหนาได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น สติ๊กเกอร์ยางกันรอยนะครับ อันนี้ข้างหลังแปะไปด้วย สาม เอ็ม นะครับกรณีที่ใช้เป็นนานๆแล้วครับ แล้วถ้ากาวหลุดร่อนสามารถเอา สาม เอ็ม มาแปะล้างแล้วก็แปะได้นะครับ อันนี้ใช้ได้นานเลย ถัดมานะครับเป็นในส่วนของ ตัว ที่พักเท้าแผ่นพักรองพักเท้านะครับ แบบ อ่าเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับอ่าดูกันสองด้านเลยนะครับ อันนี้ครับลูกค้าคันนี้ก็แต่งสไตล์สีน้ำเงินนะครับ ตามสีแม็กของ รถที่อ่า มานะครับ ครับผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ